พ้อกับช่องสวนผักยายไหมอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เพิ่นปลูกผักอีตู่ เน้นหนักผักอีตู่กับกะเพราค่ะ ปลูกแล้วแล้วก็รดน้ำนำก้น เป็นหยังคือเน้นหนักผักอีตู่กับผักกะเพรานี่
มันหนานี่มันปลูกผักแนวอื่นบ่ได้
อ๋อ ฤดู ฤดูกาลนี้
ปลูกผักแนวอื่นบ่ได้ ปลูกคะน้า ปลูกกวางตุ้ง ปลูกผักแนวอื่นบ่ได้ ผักที่เป็นผักชีจีนชีลาวบ่ได้
ปลูกได้แต่มันก็อาจสิบ่ได้ผล หรือว่ามันสิบ่งามจั่งซี้เนาะ มันต้องบำรุงหลาย
บ่ได้เลยล่ะ มันบ่ขึ้นเลยก็เลยต้องปลูก ปลูกแนวที่มันปลูกได้ ก็คือผักอีตู่ กะเพรา ต้นหอม ต้นหอม ปลูกมันปนกัน
ปีนี้เป็นปีแรกเด้อที่เรา อั่น มาเฮ็ดแปลงอิฐบล็อก ดีบ่ค่ะ แปลงอิฐบล็อก
ดี ดีดี หัวกะเพราเหลี่ยมยุบยุบนี่พอจะแดดมาเท่านั้นล่ะ เปลี่ยนสีเลย
เนี่ย ทุกพื้นที่ทุก เอิ้นว่าตารางวาตารางนิ้ว ใช้เป็นประโยชน์แรงเลยค่ะ นี่ ถอนอันเก่าถอนไปขายมื้อเช้า ปลูกอันใหม่ลงเลยเด้อนี่ นี่ มื้อเช้าหัวแต่ถอนไปขาย ขุดปลูกใหม่ทันทีเลย บ่ปล่อยให้พื้นที่ว่างได้เลย พู้นน่ะ อืม ก็สิเอาต้นอยู่แถวนี้ล่ะค่ะ มาเป็นพันธุ์ต่อ ปลูกต้นหอมบ่
ต้นหอม
ต้นหอมใส่ให้มันเป็นแปลงเดียวกัน หมู่มัน สองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ แปลงนั้นปลูกไว้ที่เราลงคลิปให้เบิ่งใน YouTube สองสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นี่ อันนี้คือผ่านไปสองสัปดาห์ อันนี้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นแล้วไปแม่ ปุ๋ยขี้งัวนี่
ใส่แล้วหมู่นั้นใส่แล้ว
นี่ อันนี้คือสองสัปดาห์นะคะนี่
บ่บ่บ่ทันใส่ได้แก่นั่นเขาก็ปลูกไม้นั่น
อ๋อหัวได้ปลูกใหม่
แก่นั่นเอาออกปลูกไม้พี่เหี้ยม
นี่ อันซุ่มนี่ได้สองสัปดาห์แล้วนี่ พรวนดินแล้วก็ใส่ฝุ่นไปแล้ว งามเร็วคือกันค่ะนี่ บ่ทันได้แกะขี้ตาบ่ทันได้เอาที่จริงต้องมานี่ลิใบ ลิใบเหลืองออกให้ตลอดเขาก็สิงาม ต้องมาลิใบเหลือง ออก มีการพรวนดินแล้วก็ใส่ขี้วัวไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะนี่ เริ่มแตกนะคะจากต้นหนึ่งเริ่มแตกเป็นสองต้นสามต้นนี่ มีเวลาต้องมาเอาใบเหลืองๆนี่ออก ปลูกง่ายต้นหอมนะปลูกง่ายแห้ง แต่ต้องมัน มันพรวนดิน พอเริ่มเห็นดิน แน่นๆต้องพรวนดิน บ่ซั้นรากเขาสิออกหากินบ่ได้ แล้วก็นี่ค่ะเก็บมันเก็บใบเหลืองใบเสียจั่งซี้ออกให้ ก็สิงาม นี่ จักหน่อยก็ได้ขายแล้วนี่ บ่ให้มีพื้นที่เหลือได้เลยค่ะข้างแปลงก็ปลูกผักอีตู่ไปนำ ส่ำสิกินนี่โอ้ยบ่อึดค่ะ ส่ำสิกินนี่บ่อึด พื้นที่ทุกตารางวาตารางนิ้วนี่ใช้ให้เป็นประโยชน์แรง อันนี้ก็โลกต้นพันธุ์มาใหม่ ขุดแปลงแล้วตีแปลงก็หดเปียกๆให้เขาค่ะ ทุกผักก่อนสิปลูกก็คือหดให้เปียกบ่ต้องมีหยังรองพื้นค่ะหดให้เปียกซื่อๆ เกลี่ยดินให้เสมอตีดินให้แตกหดให้เปียก เพื่อให้รากมันฟื้นตัวได้เร็วนี่ ต้นหอมนี่ปลูกง่ายแรง นี่ เด็ดให้มันเหลือส่ำนี่ เหลือยอด ได้จักอาทิตย์กว่าก็เริ่มพรวนดินใส่ฝุ่นให้
มื้อนั้นลกขายให้แม่ฮู้ยี่สิบ เจ้าก็ลกให้ยายอ๋อยยี่สิบ
แสดงว่าจากนี้ไปหันได้สี่สิบแล้ว
อืม จักแก๊กแก๊ก
ได้สี่สิบห้าสิบบาทแล้วเด้นี่
ไปสินะ
ใบมันก็เอาไป ใส่กับข้าว ใบมันก็ เอาไปใส่กับข้าวได้คันหลายผู้ลางคนก็เอาไปคั้นส้ม เนี่ยเด็ดใบมันออก อืมแบ่งออก แบ่งต้นมันออก ถ้าหากมันยาวเราก็สิเด็ดหากมันออกจักหน่อย ให้มัน เดินหากใหม่ นั่น เคล็ดลับเด้อค่ะนี่บ่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อนนะนี่ ก็สิได้เป็นต้นพันธุ์แบบนี้
มาเดี๋ยวกรรไกรมา นี่
ปลูกก็เว้นระยะห่างคืบค่ะ คืบต่อคืบนี่ล่ะ คืบ ซ้ายคืบขวา คืบหน้าคืบหลัง เพื่อให้มันเป็นแถวเป็นแนวเดียวกันเวลาเราอั่นพรวนดินเวลาเราใส่ฝุ่นมันจั่งสิสะดวก ต้องเฮ็ดให้มันเป็นแถวเป็นแนวเดียวกัน ดินแกบบ่แม่นหยังเดะค่ะฝนหัวได้ตกไปฝนหัวได้เซาตกได้มื้อเดียวนี่ซุมื้อก็ตกซุมื้อจนว่าดินแกบ ดินแกบบ่ดีเดะมันแน่น นี่ดินแกบมันมันแน่นนี่ค่ะแน่น อืมปกติมันคมลงไปนี่มันต้อง ฟูนฟุยมันต้องอ่อนนุ่ม
นี่มันสิได้หากเนาะ
นี่เอาสองต้นเลยบ่ต้องแว้ง ใหญ่บ่
อืม สิได้หากมัน
ค่ะ กิจกรรมยามแลงของยายไหมมื้อนี้ค่ะปลูกผักอีตู่ กับปลูกต้นหอม ใช้พื้นที่ทุกตารางนิ้วให้เป็นประโยชน์สูงสุด สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะฝากติดตาม ช่องสวนผักยายไหมแล้วก็เพจสวนผักยายไหมเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้ยายไหมเนี่ย คุณยายไหม